ก็พี่ตีก็ไปมาหมดแล้วใช่ป่ะ
บ้าไม่ขนาดนั้น โอ้โห อยากจะบอกว่าช่วงโอ้โหช่วง AF4 นี่ไปเยอะมากนะช่วงนั้นของพี่ไปเยอะมากโอ้โหได้เห็นทุกอย่างเลย
อื ม
ยกตัวอย่างอย่างเนปาลเนี่ยเป็นเมืองพุทธก็ทำให้พี่ได้เจอ สิ่งของศักดิ์สิทธิ์มาแล้วตามมาถึงบ้านพี่เลย จริง
มันคืออะไรพี่คือ
ไม่พี่เคยไปซื้อแบบเป็น เป็น มันเป็นของร้านขายของเก่าที่เนปาลไงแล้วมันเป็นเหมือนมันเป็นคือเป็นทองเหลืองที่
อืม
ลักษณะมันคล้ายๆเป็นที่แขวนประตูอ่ะ แล้วก็มีเหมือนแบบมีตาดุดุมีจมูกมีปากมีเขี้ยวอะไรเงี้ยครับผมก็กะ
อ่ะ อืม อ่า
เออเห็นสวยดีก็เลยซื้อ
อืม
ตั้งใจจะซื้อกลับไปแต่งบ้านเล่นๆแล้วก็คืนนั้นเนี่ยพอซื้อไปเสร็จก็ยังไม่ได้กลับคืนนั้นนอนนอนที่เนปาลก่อนก็จะเป็น
อ่าครับ
มันจะเป็นบ้าน เป็นบ้านเดี่ยวๆเป็นห้องพักเดี่ยวๆเดี่ยวๆบนเขาอ่ะที่เนปาลนะแล้วพอดีปกติเนี่ยไปที่เนปาลผมจะนอนกับพี่ตุ้ย
ครับ
แต่คืนนั้นพี่ตุ้ยเขามีคน นอนด้วย
เฮ้ยทำไมไปกับพี่ตุ้ยได้อะ
อ้าว
อ๋อเหรอเป็นทริปรวมเหรอ
แล้วทำไมอ่ะทำไม
อ๋อผมเข้าใจว่าเป็นทริปเดี่ยวหรืออะไรอย่างงี้ไง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ครั้งนั้นมีไปกันห้าคนมั้ง AF
อ๋อโอเคโอเคอ่ะต่อเลยต่อเลย
อ่า แล้วคืนนั้นพี่ตุ้ยก็ไปนอนกับแม่พี่ก็นอนคนเดียว
ครับ
เออแล้วพี่ก็คืนนั้นพี่ก็แบบ โดนผีอำ เออคือ
ผีอำเหรอ
เคยโดนมาเคยโดนมาคือแบบเหมือนแบบขยับตัวไม่ได้อ่ะ
โอ้ เออผมไม่เชื่อฮะ
อ้าว
อ่าโอ้ดูแบบโหดเลย
เออไม่รู้ไงมันอาจจะเป็นวิทยาศาสตร์ก็ได้คือแบบเหมือนแบบ
<laughs>
รู้สึกตัวแต่ขยับตัวไม่ได้แล้วก็แบบรู้สึกว่าเตียงสั่นคือสั่นแรงมากเลยแบบ
อ่า อืม
น่ากลัวน่ากลัวมากก็อยู่คนเดียวทำอะไรไม่ได้ก็เลยต้องทนรอจนถึงตอนเช้าแล้วก็กลับบ้านไป
อืม
เออพอกลับบ้านไปเนี่ยพี่ก็เอาไอ้เครื่องไอ้ทองเหลืองเนี่ยไอ้ที่พี่ซื้อมาเนี่ย
ครับ
ก็ไม่รู้จะเอาไปวางไว้ไหนพี่ก็เลยเอาไปวางไว้ตรง บนซิงค์ห้องน้ำในห้องน้ำอ่ะ
อืม อืม
เออก็ไม่ได้อะไรก็พอผ่านไปสักประมาณไม่เกินสองเออเออไม่เกินอาทิตย์ประมาณ3-4 วันนี่แหละ เออแล้วก็มีอยู่คืนหนึ่งที่พี่นอนอ่ะพี่ก็อารมณ์เดิมเลย
ครับ
ก็แบบโดนผีอำแล้วก็แบบเหมือนเดิมเลยอ่ะเตียงสั่น แล้วแบบขยับขยับตัวไม่ได้
อืม
เออแต่คราวนี้พี่พยายามแบบลืมตามองดูไงเออแล้วพอจังหวะที่มองแบบพยายามมองมองขึ้นไปอ่ะแบบพยายามขยับอ่ะก็เห็นลูกตาอยู่คู่หนึ่งแบบมองพี่อยู่
โอ
เออแล้วก็แบบเหมือนลอยๆเงี้ยแล้วก็จ้องพี่อยู่อ่ะ
้ เออ
เออแล้วก็พี่ก็ตกใจแล้วก็พยายามแบบขยับตัวให้ได้ เออสรุปว่าเป็นมาม่าพี่มาปลุก ตื่นตื่นได้แล้ว ตี ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ตี
ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นก็พยายามขยับตัวให้ได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ใกล้จะเช้าพอดีพี่ก็เลยต้องไปถ่ายละคร
อืม
ว่ายังไม่ได้บอกอะไรใคร แล้วก็พอถ่ายละครเสร็จเนี่ยวันนั้นก็มีแฟนคลับพี่แบบมารับอะไรเงี้ยมาแบบ
ครับ
มาเจออะไรเงี้ยเขาก็ถามพี่บอกว่า ตีเคย ได้ข่าวว่าเหมือนที่เนปาลเนี่ยเหมือนตีมีซื้ออะไรมาเปล่าอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
บอกถ้าพี่เข้าใจไม่ผิดอ่ะเหมือนตีที่ตีซื้อน่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่าครุฑ ซึ่งเป็นแบบเขาบอกเป็นภาชนะของเทพถ้าตีซื้อมาเนี่ยตีควรจะเอาไปบูชานะหรือว่าเอาไปไว้ที่สูงอะไรเงี้ยพี่ก็ตกใจเลยอ้าว
อ๋อ
อ๋อก็ทำให้พี่กลับมาคิดว่าเฮ้ย แล้วเมื่อคืนพี่เพิ่งฝันไปอ่ะเมื่อคืนผมเพิ่งฝันไปแล้วคือผมยังไม่ได้บอกใครเหมือนบอกแค่มาม้าคนเดียวตอนเช้าเนี่ย แล้วก็ยังไม่ได้บอกใครอยู่ดีวันนั้นเลยเขาก็มาทักเรื่องนี้อะไรเงี้ย ก็เหมือนกับว่า หรือว่าจะอาจจะเป็นสิ่งนี้ที่แบบ มาเตือนพี่อะไรเงี้ย
อืม
หลังจากนั้นพี่ก็เอาอันนี้ไป ให้คนอื่นเลย
เอา ไม่บูชา
แล้วก็ไม่บอกเขาบอกว่า อันนี้ศักดิ์สิทธิ์มากครับผมซื้อจากเนปาลให้เลย
อ๋อ
แล้วก็เลิกติดต่อกันเลยก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้เป็นไง
ทำไมพี่โยนทิ้งอย่างนั้นล่ะ
ไม่จะบอกว่าซื้อของอะไรอ่ะดูให้ดีๆ
อืม
เคยเจอเรื่องผีแล้วป่ะไป
ผมไม่เคยเจอว่ะพี่ตี
เหรอ
เออ
อยากเจอไหม
ไม่อยากว่ะ <laughs> ไม่รู้อะแต่ยังไม่เคยฮะ
นี่ไงให้พาไปนี่ไงคนอวดผีอ่ะไปดิ ล่าท้าผีไปดิ
ผมก็กลัวนะดิ
กล้าเปล่ากล้าเปล่า
<laughs> กา คุ้มหรือเปล่า
คุ้มมาโถย จะได้มีเพื่อนเพิ่มขึ้นนะ
ไม่เอาอ่ะเพื่อน
<laughs>
<laughs> แค่พี่ตีคนเดียวก็ลำบากแล้ว
อะไรครับ เซตขึ้นมาไหมเหรอ คือถ้า เข้าไปข้างในอ่ะ มันก็มีอะไรที่เขาเซตบ้างอย่างเช่นแบบว่าไอ้จุดธูปนู่นนี่อะไรเงี้ย แต่ว่าสถานที่มันก็ร้างจริงๆเป็นที่ร้างจริง
อืม มีประวัติจริง
ๆประวัติไม่รู้อ่ะเขาก็เล่ามา
ๆอ่า
อาจจะ
ชาวบ้านเล่าอะนะ
ก็อาจจะมีอาจจะมีชาวบ้านเล่าด้วยอาจจะมีส่วนจริงด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แต่อย่างของพี่ไปสองครั้ง งวดแรกเนี่ยงวดแรก ไปแถวบางนาเป็นแบบเป็นบ้านร้างอะไรเงี้ย
พี่ไปสองรอบเลยเหรอ
ไปสองรอบเลย
โอ้ว
แล้วก็ไม่งวดแรกพี่ไปกับซานิพี่ซานิ แบบมันเป็นเขา นอกบ้านมันก็จะมีแบบเหมือนเป็นคูเป็นบ่อคลองอ่ะเขาบอกว่าตรงเนี้ยเป็นที่ที่ มีผู้ร้ายเนี่ย ลากผู้หญิงมาข่มขืนอะไรเงี้ยแล้วก็โดนจับถ่วงน้ำตาย ก็ตายอยู่ที่นี่แล้วก็แบบว่าวันดีคืนดีศพนี่ก็ลอยขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีช็อตที่แบบว่าเอาขาจุ่มน้ำ
อืม
อันเนี้ยที่พี่เจอ คือจังหวะที่จุ่มน้ำอ่ะพี่ก็รู้สึกว่า อะไรไม่รู้มันมาโดนอ่ะ
อืม
สรุปเป็นยุงมากัด ต้นขา
อ๋อ เออชอบวิธีเล่าเรื่องแกหน้าตายแล้วก็มา
อะไร
หน้าตายมาตั้งนาน
อายไหมเนี่ยเล่นอะไรแก ไม่แต่อันนี้ซานี้เขาบอกเขาเจอเขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนแบบมีอะไรมาลูบขาอย่างเงี้ย เหมือนมีมือมาลูบอย่างเงี้ย
รอ
ใช่
เออมือพี่ตีหรือเปล่า
นี่ไง คิดว่าผมจะตลกทุกเรื่องเหรอ อันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริงรู้สึกว่าแบบมีมือมาลูบขาเขาอะไรเงี้ยแล้วก็มีช็อตหนึ่งช็อตที่ พอเข้าไปในบ้านครบ4 คนแล้วอ่ะมันมี2 คู่นะช่วงนั้นแรกๆก็แบบว่ามีให้เล่นผีถ้วยแก้วอะไรเงี้ย แล้วมันก็ขยับนะ แบบแก้วมันก็เลื่อนอ่ะผมก็ไม่รู้ใครเลื่อนอ่ะแต่ผมไม่ได้เลื่อนแน่ๆอ่ะ
อืม
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันพิสูจน์ไม่ได้แล้วก็พอจังหวะที่ออกมาซานี้เขาก็มีถามว่าเฮ้ย ตอนที่นั่งเล่นกันอยู่พี่ได้ยินเสียงกระซิบอะไรเงี้ยมันเสียงแบบ เป็นเสียงผู้หญิง
พี่ตีอีกใช่ไหม
พี่ปวดขี้แล้วนะ
อ๋อ
บ้าเหรอ เนี่ยและเล่าน่ากลัวก็มาเบรกเงี้ย คือเขาได้ยินข้างที่ไม่ใช่เป็นแบบหูฟังหรืออะไรอ่ะเขาบอกทีมงานก็ได้ยินนะแบบ เสียงผู้หญิงนี่ก็ไม่รู้ แต่พี่อะพี่ไม่เจอเพราะว่าวันนั้นพี่ใส่เสื้อพระพิฆเนศไป ซึ่งจริงๆแล้ว
เสื้อยังไงวะพี่กันเอง
เขาบอกว่า ก่อนจะเข้าเนี่ยเครื่องราง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายต้องถอดออกให้หมดนะครับ
ใช่เออได้ยินอยู่
แต่ผมใส่เสื้อไป จะให้ผมถอดยังไงล่ะครับ
เออ
พี่ป๋องบอกโหยตีมึงนี่แหมมึงนี่แสบนะ แหมมึงเล่นใส่เสื้อแล้วใครจะให้มึงถอดเนี่ย นี่เป็นทริค
เฮ้ยมันมีจริงอะเสื้อมัน
เป็นเสื้อและปักลายพระพิฆเนศ
ออนไลน์เหรออืม
เอางงอีกงง
โอ้ย
คนขี้สงสัยจริงเลย แล้วก็มี อีกคลิปหนึ่งเป็น ตอนนั้นไปมันไปโปรโมทของภาพยนตร์เรื่องตีสามเนี่ยตอนนั้นก็ไปกับ
เจอผีแกะ
พี่ที่เล่นล่าท้าผีเหมือนกันแต่ไปอีกที่หนึ่ง นะครับก็ อันนี้เจอจริงๆ เป็น เขาเรียกผีเข้ากล่อง นะครับก็ ในจังหวะที่ผม ฟังเหมือนตลก แต่ว่าพอจังหวะที่ผมเข้าไปเนี่ยตอนแรกแล้วมันก็ไม่มีอะไรมันก็มีช็อตแรกช็อตหนึ่งก็ แบบ แค่แตะประตูอะตอนแรกมันก็ไม่เปิดอะจริงๆมันต้องกดล็อกแล้วก็ปุ๊บนี้เข้าไปอะ แล้วก็มีแค่แตะๆอยู่ดีมันก็เปิดปุ๊บขึ้นมาอะไรเงี้ย แล้วก็มีช็อตหนึ่งที่เขาให้ทำภารกิจ ให้กินข้าวกล่องที่เส้นวิญญาณ ใช่ฮะแล้วก็ มันก็มีอยู่สองกล่องเนี่ยผมก็เข้าไปกำลังจะกิน มีพี่ที่ไปด้วยกันนะเขาชื่อพี่ปีเตอร์เรื่องไหนบอกเฮ้ยเฮ้ยตีตีตี เฮ้ยอย่าเพิ่งกิน เออทำไมอะพี่ว่าพี่เห็นว่ะ เอาผมบอกเออเห็นอะไรพี่ เออพี่เห็นในแมงสาบมันเกาะกล่องอยู่ขอบกล่อง โอ้ตัวเบ้งเลย โอ้ไม่ฮาเลยเนี่ย
<laughs> โอ้ยนี่อะไรนี่จบแล้วเหรอ
ผีเข้ากล่อง
พี่เหรอ
ก็เท่านั้นแหละกรี๊ดเลยกรี๊ดเลย
อะไรวะ
โอ้โหตัวเบ้งเลยอ่ะเห็นเลยอ่ะดีนะไม่เปิดกล่องอ่ะ เกาะอยู่ว่าโอ้โหพี่คัดก่อนเลยคัดก่อนเลย อันนี้อย่าเอาลงเด็ดขาด พี่ไม่ได้ผมไม่ได้กลัวจริงๆแต่ผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบมันเดาใจไม่มันเดาใจยาก เป็นสัตว์ที่เดาใจยากผีเข้ากล่องผมไม่เล่าละเลิกละ เออ
เออเออเออ
เออมีเรื่องเล่าอะไรไหม
ไปไม่ค่อยมีว่ะผีเรื่องอย่างเงี้ย
เรื่องฮาฮาก็ได้เรื่องฮาฮา
ผมเล่าไม่ค่อยเก่งว่ะพี่
เอาเหรอก็เมื่อกี้พี่ก็แป๊กโชว์แล้วไงเมื่อกี้
ฮ่าฮ่า
โอ้ย แหม ปิดท้ายนะ แป๊กก่อนกลับ ผีเข้ากล่องแล้ว
ผีเข้ากล่องนี่คิดสดๆหรือว่าคิดมาแล้ว
ฮะ
หรือว่าเคยเล่าใครมาแล้ว
ไม่เคยเล่าว่าเป็นผีเข้ากล่อง ไม่เคยปูเรื่องอย่างเงี้ย เนี่ยประเดิม exclusive มาก แล้วก็แป๊ก
โอ้พี่เก่งว่ะโกหกเพื่อนเขาโกหกคนเก่ง
เอ้ยแต่เจอจริงเอ้ยแต่พี่เจอจริง
แล้วเหรอ
เออพี่เจอแมงสาบจริง
อ๋อเจอจริง
โอ้โหพี่ตกใจมากอะตอนนั้นอะ
อืม
เออ มีเรื่องอะไรแบบขำๆไหม
อืม
หน้าแตกอะไรเงี้ย ตอนในคอนเสิร์ตก็ได้หรืออะไรเงี้ย
อะไรนะครับ คำถามที่เล่นเมื่อวาน ยังไงนะ คำถามอะไรนะฮะ
เออถามผิดคนแล้วครับผมว่า
เฮ้ยไม่ผมไม่ได้ยินไง
อ๋อ
เอาเกมก่อนคอนเสิร์ต
ฮัลโหลเกม อะไรคะ ทำไมสงสัยคำตอบข้อไหนหรือเปล่า อยากถามอยากรู้ว่าใครตั้งใช่ไหมคะ ดิฉันพิมพ์เองล่ะค่ะ แล้วของเราตอบได้กี่ข้อคะ
ทำไม มันมีอะไรโดนใจสะกิดใจ
จริงๆตอบถูกหกหรือตอบถูกเจ็ดคะ ขนมอะไรกินแล้วปากแตก แล้วลูกค้าเราตอบอะไรไปคะ ขนมเบื้องค่ะ ก็ฉันให้เธอกินน่ะ แต่ถ้าเกิดเธอกินขนมเบื้องกับเบื้องบาดปากอ่ะ แล้วทำไมเธอโหดร้ายกับฉันล่ะ แล้วข้อไหนอีกคะที่ผิด
วายอะไรถึงไม่เมา
ไวน์อะไรกินแล้วไม่เมา ใช่ แล้วเราตอบอะไรวะคะ
ไวเลส
แล้วได้ฟังคำถามของบัตรอื่นไหม อย่างเขาถามว่าทำไมโคคาโคล่าต้องใช้ C ใหญ่ ถูกต้องซื้อของที่ไหนราคาถูกสุด กลางถนน เพราะรถเยอะ เขาตอบได้ เจ้าบ่าวเจ้าสาวตอนเช้าเจ้าสาวใส่ชุดหมั้น ตอนกลางคืนเจ้าสาวใส่ชุดอะไร ต้องถามไบร์ท เพราะอะไร <laughs> เข้าใจใช่ไหม เออ แล้วรออย่างไบร์ทเรียนรอดอป่ะคะ
เรียนครับ
พี่ตีเรียนรอดอป่ะ จริงเหรอ จะบอกว่าเราไม่ได้เรียนนะเพราะเรารอเป็นอยู่แล้ว
เออ อ๋อคิดไว้ล่วงหน้าตั้งแต่นู่นเลยอะฮะ
เรา คิดไว้ล่วงหน้านี่ฉันเป็นตัวตั้งแต่2 ขวบนะจ๊ะเพราะฉะนั้นนี่ฉันวางแผนทำไมต้องโหยด้วยล่ะคะ
เฮ้ย2 ขวบไปยังไม่รู้เรื่องเลยนะ
2 ขวบพี่ก็ไม่รู้เรื่องแต่แม่พี่บอกว่าเออฉันได้ลูกสาวแล้วล่ะเพราะดิฉันปีนโต๊ะเครื่องแป้งแม่เล่นตั้งแต่เด็กแล้ว
เหรอ เออ
พอแม่มีลูกชายแล้วไงคะแม่มีพี่ชายแล้ว
รู้พี่โอ้ รู้ว่าเป็นเครื่องแป้งไง
แต่เดี๋ยวนี้บางคนมาค่อยรู้ตัวที่หลังนะ ระวังนะหาตัวเองให้เจอก่อน
โอ้ยผมหาเจอนานแล้วครับ
หาเจอในบ้านใช่ปะ
โอ้ยก่อนหน้านี้แล้วหาเจอตั้งนานแล้ว
นะ
เกิดมาก็หาเจอแล้ว
เกิดมาก็หาเจอ แล้วมาหาเจอจริงๆอ่ะ ที่ไหน
แล้วลาววนมาเรื่องนี้แล้วลาว
แหลงใส่มาเชียนะคะ ก็เป็นไงคะ สองคนนี้ ไม่ต้องพูดเนอะทุกอย่างมันไม่ต้องพูดจริงๆมันอยู่ มันสื่อสารออกมาไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ทุกอย่างมันอยู่ในใจถูกปะ คือจริงๆแล้วใบเข้าใจไหมลูกว่าจริงๆหนูพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ ก็ไม่เป็นไร
อืม
แต่แฟนคลับหนูอ่ะเขาใช้ใจเข้าใจ
ครับผม
เขาใช้ใจแล้วสื่อได้ นะไม่รู้เรื่องค่ะปล่อยนั่งงงไปก่อน เมื่อกี้พี่ตีเล่าอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
ผมมีคำถามบ้าง
โอ้โห search Google <laughs> ผมเจอมาหมดแล้วพี่ตีถามมาเลย
ได้
Google น่ะง่าย
ได้ อะไรเอ่ยอยู่บนไอติม
ๆคางคก
เพราะว่าอะไร
ขึ้นวอ เอ๊ เป็นไงล่ะคำถาม Google เฮ้ย
คำถาม Google
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ปลาอะไร เข้าวัดไม่ได้ ไม่ใช่ครับ
เข้าวัดไม่ได้เหรอ
สีกาเข้าวัดได้ดิครับ
เออเออปลาหัวเจ้าอาวาส
โหไม่หนุกเลยอ่ะโอ้โห
เออ เออ
ทำไม ทุกคนทำร้ายพี่ตีอย่างนั้นล่ะค่ะ
เดือนอะไรเอ่ยมี32วัน
ที่ถ้าพูดมาผมคุ้นเลยอะรู้เลยว่าคำตอบไหนถูก
เดือนอะไรเอ่ยมี 32 วัน
เดือนไหนครับสองวัน
อ่ะเลิกแล้วอ่ะ
น่าสงสาร
อะไรวะ
เดือนกว่า
เดือนกว่า อืม
สงสารพี่ตีว่า อุตส่าห์นั่งเครียดเปิด Google แล้วมาตายน้ำตื้น
พี่ต้องเปิดไปหน้าสามหน้าสี่ดิมาเปิดเลยหน้าหนึ่ง หน้าหนึ่ง
พอหน้าหนึ่งใบเปิดแล้ว
เออเอาไปถามหมดแล้ว
แล้วทำไมหน้าสองหน้าสามใบไม่เปิดใบหาไม่เจอ อ่ะงั้นย่าถามก่อนว่า ท่านนี้จะตายน้ำตื้นไหมดูนะ
ฮัลโหล โอ้โหฮัลโหลหมาอะไรเอ่ยขึ้นต้นมะพร้าวได้ เอาดิเอา ห้าม search ห้าม search
มาอะไรขึ้นมาพักนะ
นับ 1 3 1
เดี๋ยวเร็วไป
2
มา
หมาอะไรเอ่ยขึ้นต้นมะพร้าวได้เอาดิอ่ะ ฮะ ผิดครับเฉลย หมาพยายามแฮ่ ฮัลโหลอยู่คันนี้ต้องรีบเฉลย หมาพยายามไงงงอ่ะดิ เอาจนได้เลยเว้ย
แต่ตอนนี้พี่ตีกำลังพยายามอยู่นะ
ตีพยายามนะ
มะม่วงอะไรเอ่ยกินไม่ได้ มะม่วงแก้วไม่ใช่ครับ ไม่ใช่มะม่วงเน่าครับ เฉลยครับ
อะไรวะ
มะม่วงมัน
เออมะม่วงมันเออ
ก็ไม่ใช่ของเรามากินได้ไงแฮ่ โอเคขอพอแล้วพอแล้ว
อะไรวะ
พี่ตีพยายาม
ตีพยายามนะ
พยายามจริงๆ เหนื่อย
ดึกแล้วนะครับตอนนี้ได้เวลาบรรทม
เอะอะบรรทมเอะอะสิ้นตลอดเลย เตรียมตัวคอหักแล้วจ้า นะคะก็ เป็นไงคะสนุกเนอะ อยากจะถึงกรุงเทพหรือยังคะ ฮะ คิดถึงลูกแล้ว พอเข้าใกล้กรุงเทพก็จะเริ่มคิดถึงคิดถึงคิดถึงนะคะ เนี่ยเดี๋ยวลงแป๊บหนึ่งก็ถึงแล้วล่ะนะคะกำลังจะ เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเกิดว่าพี่พงษ์ไม่ขับวนแล้วไปออกทางด่วนเข้าบางปะอินนะ ได้อีกคำถามหนึ่งใช่ไหมคะ ยังพยายามไม่เลิก
พอลล่า พอลล่ากระโดดลง ฮัลโหลพอลล่ากระโดดลงไปในน้ำแล้วทำไมผมไม่เปียก อะไรนะฮะ
เออใช่ ถูกปะ อ๋อคืนมาอย่างนี้ก็ถูกครับ
ฮัลโหลที่เฮียเขาเงียบอ่ะที่เฮียเขาหายไปไม่ใช่เลยนะเฮียเขาก็ยังนั่ง search หน้าสองหน้าสาม อันไหนเจ๋งๆเฮียก็จะขอไม่ แล้วเฮียก็แปลก
พี่ตีต้องเฉลยให้เร็วกว่านี้ดิพี่ ถามอะ
หัก
เออถามปุ๊บเฉลยเลย จะได้ไม่น่าแตกไง
หนึ่งสองสาม
ว่ายน้ำท่าอะไร ใส่หมวกกันน็อก
ฮะ
ว่ายน้ำท่าอะไรต้องใส่หมวกกันน็อก เฉลย นั่นเร็วไปป่ะ
มีท่าอะไรบ้างว่ายน้ำ
ว่ายน้ำท่าอะไรใส่หมวกกันน็อกอ่ะเอาดิ
ลูกหมาฟรีสไตล์
ผิด
ท่ากบ
ผิดเฉลยถ้าจะบ้า
อืม
ฮัลโหลคนถามบ้ากว่าปะ สองคนเขาก็จะมีสไตล์ที่ต่างกันเนอะ ค่ะคนหนึ่งก็จะใสๆซื่อๆคนหนึ่งก็จะเฮลกวนๆอะไรนะคะ เจ้าเล่ห์ ข้างหลังฝากบอกเจ้าเล่ห์พี่ตีบอกโอเคใช่ แต่ก็อย่างที่พี่ตีบอกละค่ะอยู่กับพี่ตีได้ต้องแสดงว่าสุด